อ่ะถ้าถ้ามองในแง่ของการ business แล้วกันเออ
ครับ
ลงนวมบอยนี่คือเราเราวางไว้แบบไหนหรือว่าเฮ้ยใจล้วนๆอ่ะลงไปก่อนหรือทำให้มันแบบเออยังไง
ตอนแรก จุดเริ่มต้นมันค่อนข้างประหลาดครับ
เออ
คือเราอยากเป็นแบรนด์กีฬา เพราะว่าเป็ดเขาออกมาจากเอเวอเรสต์
ครับ ครับ
อยากเป็นแบรนด์กีฬา เราก็เลยเริ่มทำตัวชก ตัวชกแบบที่เขาฮิตกันอ่า Cobra Bag ตัวเด้งๆอ่ะ
อ่าโอเค
ที่ไรอันกาเซียต่อยอะ
โอเคครับ
ไปไปมากลายเป็นว่าพอโฟคิงหนึ่งมันจะออกอะเราก็ทำเสื้อลายยักษ์โดนต่อยทะลุหัวเป็นเสื้อช็อป
อืม
ขายดี
อืม
แล้วก็เราก็ออกเสื้อยืดรุ่นนั้นมา ขายดี
อืม
หลังจากนั้นแบรนด์กีฬาลืมไปเลย
กลายเป็นเสื้อแบบเอ่
<laughs> เสื้อแบบ
อ
street เลยแล้วเป็น
สตรีทอ่า
street แล้วก็เป็นทางที่แบบเอาจริงๆเป็นทางที่ผมเป็นตลาดที่ผมชอบอยู่แล้วอะ
อืม
ตลาดที่แบบวัยรุ่นจริง ๆ ที่เขาอยากจะแสดงออกความเป็นตัวตนแบบ แบบไม่กลัวใครอะ
อืม
แล้วก็ไทยด้วย
อืมอืม
ผมไอพอลงนมบอยทำมันก็เลยถูกใจเพราะโลโก้มันภาษาไทยอันใหญ่อะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืมอืมอืม
เอ่อพอมาได้ถึงตรงนี้ก็ตัวผมเองก็ทำน้อยครับ คุณเป็ดก็เป็นเป็นเป็นคนทำผมก็เป็นแค่เหมือนที่ปรึกษาแล้วก็คอยถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่ว่า
อ่า พีอาร์โปรโมทให้อืม
ใช่ก็พยายามทำลายที่ที่สวยทุกลายที่เราอยากจะใส่ทุกลายครับ
อืมอืมอืม
อือฮึวันนี้ก็ใส่มานะครับ
สวยนะผมผมผมชอบฟอนต์มันอ่ะมันด้วยด้วยความเป็นไทยอ่ะ
<laughs> ครับ
ทุกๆตัวมันจะมีเป็นตัวหนังสือเหมือนเป็นฟอนต์ไทยที่มันแบบชัดมาก
ใช่ครับ แล้วมันอีกอย่างหนึ่งอัตลักษณ์หลัก
เออ
ๆ ของมันคือมันกวนตีนครับ
<laughs>
<laughs> คือมันต้องมีความกวนประสาทประมาณหนึ่งฮะแล้วก็
อ่าแฝงตัวตนของเราเข้าไปหน่อยนิดนึงเออ
มันไม่ใช่ตัวตนของผมก็ได้มันอาจจะเป็นตัวตนของคุณไทม์ไทยก็ได้ครับ โทษน้องเฉยเลย
<laughs> ถือว่าก็เป็นแบรนด์ที่มันตรงตรงตรงจิตตรงใจเราแล้วกันอ่าแล้วก็น่าจะไปไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับแล้วก็เราก็อยากจะ
อืม
อยากจะกลับไปด้านกีฬามากขึ้น แล้วก็อยากจะขยายไปในอีกอีกแบบมากขึ้น
อืม
ความจริงเราอยากจะจัดอีเวนต์กันแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนัก เดี๋ยวก็รอดูกันไปครับ ฝากด้วยนะครับ
โอเค